สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต สอง นำโดยท่านดอกเตอร์เดชา ลุนาวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการอีก สาม ท่าน ดูแลโรงเรียนในสังกัดรวม หนึ่งร้อยหกสิบสอง โรงเรียน ครอบคลุมพื้นที่ ห้า อำเภอในจังหวัดสุโขทัย จากจำนวนโรงเรียนทั้งหมด มีโรงเรียนขนาดเล็กถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แห่ง ที่ต้องเผชิญกับปัญหาด้านบุคลากรและทรัพยากรทางการศึกษา ครูไม่ครบชั้น สอนไม่ตรงตามวิชาเอก การนำเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV มาใช้ จึงเป็นแนวทางสำคัญในการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนในสังกัดสุโขทัยเขต สอง ใช้สื่อ DLTV ในการจัดการเรียนการสอนอย่างแพร่หลาย โดยมีโรงเรียนที่ใช้ DLTV หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน แปดสิบห้า โรงเรียน และโรงเรียนอีก ยี่สิบห้า แห่งใช้ร่วมกับสื่ออื่น ๆ ส่วนโรงเรียนที่เหลือใช้ ดี แอล ไอ ที ตามบริบทของแต่ละโรงเรียน เพื่อให้การใช้ DLTV มีประสิทธิภาพสูงสุด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต สอง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนผ่าน ห้า แนวทางสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง การประกาศนโยบายยกระดับคุณภาพการศึกษาของทุกโรงเรียน โดยส่งเสริมให้ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของแต่ละแห่ง เพื่อให้ทุกโรงเรียนสามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง การส่งเสริมและสนับสนุนการใช้สื่อการเรียนรู้ หกสิบ พรรษา ให้กับโรงเรียนที่ได้รับการจัดสรรและจัดการเรียนการสอนด้วยสื่อเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV จำนวน แปดสิบเก้า โรงเรียน เพื่อเพิ่มแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และตอบโจทย์การเรียนการสอน สาม การให้บริการซ่อมแซมและแก้ไขปัญหาการใช้งานสื่อ DLTV แก่โรงเรียนที่แจ้งซ่อม เพื่อให้สามารถใช้งาน DLTV ได้อย่างต่อเนื่อง และช่วยลดอุปสรรคในการเรียนรู้ของนักเรียน สี่ การนิเทศติดตามการใช้สื่อเทคโนโลยี DLTV โดยศึกษานิเทศประจำเครือข่าย คอยให้คำแนะนำช่วยเหลือ และสนับสนุนโรงเรียนในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ห้า การจัดประกวดสถานศึกษาต้นแบบการใช้สื่อ DLTV เพื่อส่งเสริมโรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่ดี และคัดเลือกโรงเรียนที่มีความโดดเด่นเข้าประกวดในระดับภาคเหนือ และระดับชาติต่อไป สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต สอง มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อให้เด็กไทยทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม และเติบโตไปเป็นกำลังสำคัญของประเทศ